ลำน้ำมูลเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชาวอีสานใต้ มีระยะทางยาวกว่า 907 กิโลเมตร นับจากจังหวัดนครราชสีมา ไหลผ่านจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ก่อนไปบรรจบกับแม่น้ำชี และไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ลุ่มน้ำมูลมีพื้นที่ถึง 43.5 ล้านไร่ นับเป็นหนึ่งในสามลุ่มน้ำหลักของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในแต่ละปีมีปริมาณฝนตกมากกว่า 1,200 มิลลิเมตร ปริมาณน้ำท่าทั้งหมด 29,172 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่พัฒนาแหล่งกักเก็บน้ำได้เพียง 6,742 ล้านลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันลุ่มน้ำมูลมีการใช้น้ำเฉลี่ยปีละ 5,000 ล้านลูกบาศก์เมตร คาดว่าความต้องการใช้น้ำในอีก 10 ปีข้างหน้า จะเพิ่มสูงถึงกว่า 8,000 ล้านลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้ตามแม่น้ำมูลยังมีฝายเขื่อนที่ใช้ในการทดและระบายน้ำ เช่น ฝายบ้านนางโท ฝายบ้านเข้า ฝายบ้านตะลุง เขื่อนราศีสไลย เขื่อนหัวนา และเขื่อนปากมูล ซึ่งจะควบคุมปริมาณน้ำก่อนไหลลงสู่แม่น้ำโขง แต่เนื่องจากปริมาณน้ำที่ไหลในลำน้ำมักผันแปรไปตามจำนวนฝนที่ตกและตามฤดูกาล จึงทำให้พื้นที่บางแห่งยังต้องประสบกับปัญหาทั้งอุทกภัยและภัยแล้ง พื้นที่จังหวัดนครราชสีมามีเขื่อนขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นแหล่งกักเก็บน้ำที่สำคัญ 5 แห่ง ได้แก่ เขื่อนลำตะคอง เขื่อนลำพระเพลิง เขื่อนมูลบน เขื่อนลำแซะ และเขื่อนลำปลายมาศ อย่างไรก็ตามยังประสบปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งแทบทุกปี โดยเฉพาะในปี 2553 และ 2556 บริเวณพื้นที่ลุ่มน้ำลำตะคอง ลำพระเพลิง และลำเชียงไกร ประสบกับปัญหาน้ำท่วม จนเกิดความเสียหายทั้งพื้นที่เกษตร และพื้นที่ชุมชนเมือง ตลอดสองฝั่งลำน้ำ กรมชลประทานจึงได้จัดทำยุทธศาสตร์พัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งในพื้นที่นครราชสีมาทั้งระบบ ดังนี้ พื้นที่ต้นน้ำมีมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำของเขื่อนขนาดใหญ่และขนาดกลาง เช่น การปรับปรุงเพิ่มความจุอ่างเก็บน้ำลำตะคอง ลำพระเพลิง และอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนบน ตลอดจนการพัฒนาแหล่งกักเก็บน้ำเพิ่มเติม ในพื้นที่กลางน้ำมีมาตรการชะลอน้ำโดยการพัฒนาพื้นที่เป็นแก้มลิงสำหรับเก็บและชะลอน้ำ สร้างระบบผันน้ำและระบายน้ำออกนอกพื้นที่เศรษฐกิจเมืองและชุมชน และพื้นที่ปลายน้ำมีมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในลำน้ำธรรมชาติ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2558 ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้เดินทางมาตรวจราชการพร้อมพบปะพี่น้องประชาชนที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ได้รับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ อันส่งผลกระทบต่อประชาชน และเขตเศรษฐกิจอำเภอปักธงชัย จึงได้อนุมัติงบประมาณเพื่อดำเนินการก่อสร้างโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำผันน้ำเขื่อนลำพระเพลิง และอ่างเก็บน้ำลำสำลาย วงเงินงบประมาณ 541 ล้านบาท กรมชลประทานโดยสำนักงานชลประทานที่ 8 จึงได้น้อมนำแนวพระราชดำริโครงการอ่างพวงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำให้กับเขื่อนลำพระเพลิง โดยยกระดับสันอาคารระบายน้ำล้นทำให้สามารถเพิ่มความจุจากเดิม 105 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็น 155 ล้านลูกบาศก์เมตร และปรับปรุงคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งซ้ายของเขื่อนลำพระเพลิง เพื่อเพิ่มความจุจาก 12 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เป็น 22 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพื่อทำการผันน้ำจากเขื่อนลำพระเพลิง ไปเก็บยังอ่างเก็บน้ำลำสำลาย และทำการขุดลอกอ่างเก็บน้ำลำสำลาย เพื่อเพิ่มความจุเดิมจาก 40 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็น 42.2 ล้านลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันดำเนินการแล้วเสร็จทั้งโครงการ สามารถรองรับการใช้งานในฤดูฝนนี้ได้แล้ว โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำและผันน้ำเขื่อนลำพระเพลิง และอ่างเก็บน้ำลำสำลาย เป็นแนวทางการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนทำให้เกษตรกรในพื้นที่การเกษตรเดิม 75,000 ไร่ มีรายได้เพิ่มขึ้นกว่า 176 ล้านบาทต่อปี เกิดพื้นที่การเกษตรใหม่ 18,000 ไร่ มีรายได้เพิ่มขึ้น 40 ล้านบาทต่อปี และยังบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่เศรษฐกิจอำเภอปักธงชัย และอำเภอโชคชัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้า แหล่งน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคของประชาชนในพื้นที่ ตลอดจนอำเภอเมืองนครราชสีมา ทั้งนี้ในการทำเกษตร ซึ่งเดิมเกษตรกรส่วนใหญ่จะเพาะปลูกข้าว แต่ขณะนี้ได้ทยอยหันมาปลูกพืชอื่นแทนตามความเหมาะสมของประเภทดิน ฉะนั้นเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำลำพระเพลิงให้สมบูรณ์ทั้งระบบ จึงได้วางแผนเพิ่มเติม โดยก่อสร้างประตูระบายน้ำในลำพระเพลิง และลำสำลายรวม 9 แห่ง และก่อสร้างระบบกระจายน้ำรวมเป็นเงิน 265 ล้านบาท โดยทุกแผนงานจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างในปี 2559 ถึง 2560 ซึ่งโครงการจะแล้วเสร็จในปี 2566 จากปัญหาภัยแล้งที่รุนแรงขึ้นทุกปีในพื้นที่ลุ่มน้ำเชียงไกร จึงได้ดำเนินการโครงการพัฒนาลุ่มน้ำลำเชียงไกร โดยเพิ่มความจุอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนบนจาก 4.5 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็น 9 ล้านลูกบาศก์เมตร และขุดลอกลำน้ำพร้อมสร้างอาคารบังคับน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนบน ไปยังอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง ซึ่งได้ดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อปี 2558 นอกจากนี้ยังมีแผนปรับปรุงเพิ่มความจุอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างจาก 27.7 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็น 37.7 ล้านลูกบาศก์เมตร และพัฒนาในลำเชียงไกรตลอดความยาว 122 กิโลเมตร จนบรรจบแม่น้ำมูล ซึ่งจะดำเนินการในปี 2560 ถึง 2562 ทั้งนี้เมื่อโครงการแล้วเสร็จจะส่งผลดีต่อพื้นที่เกษตรในเขตชลประทานกว่า 25,000 ไร่ และหากมีปริมาณน้ำเหลือยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ใกล้เคียง รวมทั้งสร้างความมั่นคงการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ในอำเภอด่านขุนทด อำเภอโนนไทย และอำเภอโนนสูงด้วย การดำเนินงานในโครงการต่างๆนี้ คือส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำมูลอย่างเป็นระบบ ภายใต้แผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำมูล ระหว่างปี 2558 ถึง 2569 รวม 1,415 โครงการ ซึ่งประกอบด้วยโครงการต่างๆ ทั้งระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว โดยโครงการที่ดำเนินการในจังหวัดนครราชสีมา มี 263 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 18.6 ของจำนวนโครงการในลุ่มน้ำมูล เพราะความมั่นคงของน้ำคือความมั่นคงของชีวิต การเพิ่มศักยภาพระบบชลประทานในจังหวัดนครราชสีมา จึงเป็นอีกหนึ่งการดำเนินงานในรูปแบบประชารัฐ ซึ่งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คือ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กองทัพบก การประปาส่วนภูมิภาค และจังหวัดนครราชสีมา รวมทั้งเกษตรกรในพื้นที่ ผ่านคณะกรรมการจัดการชลประทาน หรือ JMC ของเขื่อนลำพระเพลิง อ่างเก็บน้ำลำสำลาย ได้ร่วมมือร่วมใจกันเพื่อสร้างความมั่นคงการใช้น้ำอย่างยั่งยืน ซึ่งไม่เพียงพี่น้องชาวนครราชสีมาที่ได้รับประโยชน์ แต่ยังช่วยสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นในลุ่มน้ำมูล และแผ่นดินอีสานใต้ของไทยต่อไป